จะเป็นการ สาธิตการฝึกดึงข้อโดยใช้สายยางนะครับ ซึ่งสายยางนี้ก็หาได้ไม่ยากครับใน ช่องทางซื้อสินค้าออนไลน์ครับ นิมยางเส้นนี้กี่บาท
สองร้อยสี่สิบกว่าบาท
สองร้อยสี่สิบกว่าบาท สั่งที่ Lazada
ครับ
Lazada นะครับ ก็เราจะเกี่ยวไว้ที่ขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ถนัดก็ได้หรือถนัดก็ได้ แล้วก็ปล่อยลงมา แล้วเราก็ ใช้วิธีการดึงปกติครับ มันจะช่วยทุ่นแรง ในระดับหนึ่ง เป็นการฝึกท่าทาง ไปเรื่อยๆนะครับ สร้างกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆ เทคนิคนี้ครับเป็นเทคนิคที่พวกเราใช้แล้วได้ผลนะครับ เวลาน้องที่มาเรียนใหม่ ดึงข้อไม่ได้ จากคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมา ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ไป ดูนะครับว่าเด็กๆดึงข้อได้หลายครั้ง หลายคนครับเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ครับ จนเห็นผลนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนว่า ใครที่จะดึงข้อ เพื่อสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ขั้นตอนการฝึกของเราเราได้ใช้สายยางแบบนี้ครับ ได้ผลจริงๆครับ